สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้ชาวราศีธนู เรามาดูกันว่าในที่สุดของชีวิตเลยนะ ที่สุดของที่สุดของชีวิต ที่คุณ หนีไม่ได้เลยที่จะเจอนั้นคืออะไร ขอพลังงานชาวราศีธนูทุกๆท่านเลย ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ที่สุดของที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ที่คุณหนีไม่ได้เลยคืออะไร ออกมาแล้วนะคะ Three of Pentacles นี่คือ energy ของคุณ คุณมีความรู้สึกของ ความ คือคุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณมีความใกล้ชิด กับ intuition ของคุณ ใกล้จิตวิญญาณของคุณ ใกล้คุณมีความฝัน คุณมี เอ่อ คุณมีพรสวรรค์ คุณมีพรแสวงบางอย่าง คุณมีความคิด ไอเดีย ดีไซน์ คุณมี อะไรที่เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆในตัวเอง มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณ คือคุณเป็นคนที่มีศิลปะ แล้วก็ศิลปินตัวเอง คืออาจจะเป็นนักคิดนักการจัดการ มีความเป็นผู้นำ มีการวางแผน มี energy ของคนที่ปกป้องตัวเองได้ ปกป้องตัวเองได้ดี มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีพลังงานในตัวเอง มีความ มีความสุขในตัวเอง มีความใกล้ชิดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใกล้ชิดความฝันของตัวเอง ใกล้ชิดความ ความสุขตัวเองนะ คุณสามารถที่จะ รื่นเริง มีความสุข มีพลังงานดีๆของตัวเองได้ คุณสามารถที่จะใช้ ไอเดียของคุณ สิ่งที่คุณมีข้างในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ที่คิดหรือว่าที่รู้สึกอ่ะ มันสามารถที่จะออกมาเป็นตัวตนของคุณได้ ออกมาเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ออกมาเป็นความสามารถของคุณ ออกมาเป็นพรสวรรค์หรือว่าพรแสวงในตัวตนของคุณ มันสื่อในเรื่องของสัญชาตญาณในตัวตนของคุณนะคะ รับรู้รู้สึกถึงพลังงานในตัวเองมาก ยิ่งเวลาที่คุณรู้สึกว่า ใช้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้ความคิด ใช้ความสุข ใช้ความสงบ หรือว่าใช้อารมณ์เหมือน เหมือนแบบว่า เอ่อ อาจจะอยู่นิ่งๆ แต่ว่ามีอะไรคิดอย่างสม่ำเสมอ อาจจะอยู่นิ่งๆ แต่ว่ายิ่ง ยิ่งนิ่ง ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลัง ยิ่งนิ่งทำให้คุณรู้สึกคิดไอเดียอะไรออกนะคะ คุณอาจจะชอบความ ความสบาย เอ่อ ความสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณสามารถที่จะ เข้าใกล้ชิด อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยดี เหมือนกับว่า ความที่เป็นธรรมชาติของคุณนะ เป็นพลังงานของ เอิร์ธไซน์บางอย่าง ความที่เป็นธรรมชาติในตัวเอง การที่รู้จักอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง กลายเป็นว่าคุณสามารถที่จะ เข้าถึงผู้คนนั้นได้ สามารถที่จะเข้าถึงได้ สามารถที่จะปิดกั้นได้ อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็มีความ ความการเรียนรู้รู้จักตัวเอง การสนิทสนมในตัวเองมากๆเลย เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณ ให้คุณได้มีสิ่งพิเศษ มีเอกลักษณ์ในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองนะ พลังงานของธนูธาตุไฟอยู่แล้ว คุณมีเป้าหมาย คุณมีพรสวรรค์ และยิ่งเป้าหมายพรสวรรค์และไอเดียของคุณเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณ ทำให้คุณเป็นพลังแห่งความมั่นใจ สิ่งที่คุณโฟกัส คือคุณโฟกัส คุณมีรายละเอียด คุณมี detail คุณมี สิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ อาจจะความดื้อนะ ความดื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ความ ชำนาญเชี่ยวชาญอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณ จะทำให้คุณ ต่อยอดไปสู่สิ่งสิ่งนั้นได้ คือความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจบางอย่าง ในตัวเอง ชาวราศีธนูที่สุดของที่สุดในชีวิตที่ จะต้องเกิดขึ้นกับคุณ Seven of Swords โอกาส Seven of Swords ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเจอ สิ่งที่คุณกำลัง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณสามารถที่จะ ขอ ขออีกหน่อยค่ะ ชาวราศีธนูที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Wands The World อย่างที่รู้สึกว่า คุณสามารถที่จะ เดินตามสิ่งที่คุณมุ่งหวังได้ คุณไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธความฝันของตัวคุณเองได้เลย เพราะว่า Nine of Wands แล้วก็ The World เกิดขึ้น คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ คุณเหมือนว่าคุณเหมือนกับว่าคุณสามารถคุณรู้เป้าหมายของตัวเอง คุณรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร คุณรู้ว่าตัวเองจะเป็นไปทางไหน คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวคุณเอง สิ่งที่คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะคะ จะเจออะไรก็ตาม จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็สามารถที่จะ ใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ที่จะทำมันให้ให้สำเร็จให้ได้ เหมือนกับว่าความฉลาดของคุณ ความเฉลียวของคุณ ทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นๆ ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต Nine of Wands ความสำเร็จ การก้าวเข้าสู่อุปสรรคต่างๆ คือคุณต้องมั่นใจในเป้าหมายของคุณให้ได้ เป้าหมายว่าคุณจะไปในสิ่งที่คุณอยากที่จะเจอ ความยิ่งใหญ่ในชีวิต การเปลี่ยนแปลง ธุรกิจการเติบโตในชีวิตที่ ที่ประสบความสำเร็จมากๆ แต่คุณจะต้อง เหมือนกับว่าบางอย่างในในชีวิตมันเหมือนกับมีอะไรที่มาหลอกล่อ มีอะไรที่ทำให้เรากลัว มีอะไรที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะออกไป แต่นี่คือสัญญาณที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกล้าออกไปให้ได้ เมื่อไหร่ ครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อคุณกล้าที่จะออกไปจาก comfort zone ของตัวเองเมื่อไหร่นะคะ คุณจะถูกเปลี่ยนแปลง energy บางสิ่งบางอย่างสู่การโยกย้าย คุณเกิดมาเพื่อความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ คุณเกิดมาเพื่อพัฒนา ความสามารถในตัวตนของเอตัวตนของคุณบางอย่าง คือเหมือนกับว่าบางสิ่งในตัวตนของคุณนั้น ไม่ว่าสิ่งที่คุณร่ำเรียนมา สิ่งที่คุณมีเป้าหมายในชีวิต มันจะเปลี่ยนคุณด้วย สมมติคุณเรียนจบแบบนี้มานะคะ แต่จริงๆแล้วความฝันของคุณคือใหญ่กว่านั้น ความฝันคุณอาจจะอีกแบบนึง คุณอาจจะฝันถึงอิสรภาพในตัวเอง คุณอยากที่จะฝันเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก คุณอาจจะฝันอะไรบางอย่างที่มัน มัน มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ สมมติว่าคุณจบมา คุณอาจจะไม่ได้มาทำงานในไลฟ์สไตล์ในสิ่งที่ที่เรียนจบมานะคะ อาจจะเป็นทำงานอีกแบบหนึ่งก็ได้ เหมือนกับว่าบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันผลักดันให้คุณ ก้าวไปสู่การไขว่คว้าความสำเร็จ ก้าวเข้าไปสู่หนทางแห่ง แห่ง ความ อิสรภาพ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณคุณเป็นสัญลักษณ์ของของนักรบผู้ผู้กล้าหาญนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังที่จะทำสิ่งที่คุณกำลังที่จะเจอคุณผ่านคุณเจออุปสรรคอยู่แล้ว ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะคืออะไร แต่ ความเฉลียวใจแล้วก็ความฉลาดของคุณ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเฉลียวใจกับบางสิ่งบางอย่าง จงคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นเหมือน เหมือนเอ่อสองด้านให้ได้ แล้วสิ่งสิ่งนั้นถ้าคุณพยายามที่จะคิดมันให้เป็นสองด้านให้ได้ มันจะมี มันจะมี มันจะเป็นสิ่ง มันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะเอาชนะทุกอย่างไปได้ ชนะผู้คนได้ ชนะอุปสรรคได้ แล้วก็ชนะตัวเองได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นบางอย่างของการคิดนะคะ ความเฉลียวในใจ ความฉลาดในใจของคุณ แล้วก็ความเก่งความฉลาดของคุณบอกเลยค่ะว่า มันจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อที่จะ พัฒนาบางอย่างนะ พัฒนาตัวเอง พัฒนาโลก พัฒนา องค์กรหรือว่า ผู้นำบางอย่าง หรือว่าเกิดมาเพื่อเติบโต เพื่อยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นสีสัน หรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะ ค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เป็นสีสันของตัวเองมากขึ้น ได้มีอิสรภาพในในทางความคิด หรือว่าคุณต้องการอิสรภาพทุกอย่างเลย ทั้งความคิด ทั้งการงาน ทั้งการเงินเลย เป็นอิสรภาพในการ การใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะ ความรวมสมบูรณ์ความสุข หรือว่าการก้าวเข้าสู่ธรรมชาติอะไรที่มันเป็น บางอย่างที่เกิดขึ้น เป็นการกำเนิดเกิดใหม่บางอย่างในตัวคุณเอง ในในบางสเต็ปของชีวิต มันอาจจะมีช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณที่คุณอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง อาจจะอะไรที่แบบ จุดประกายของคุณจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่า อยากทำ อยากลงมือ อยากลองนะคะ ต้องแบบวางแผน แล้วก็ ผลักดันที่ตัวคุณเองจะเติบโตให้ได้มากๆเลย มันเหมือนกับว่า บางอย่างที่คุณกำลังจะเจอนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ปกป้องตัวเองได้ดี ปกป้องทั้ง ทั้งศักดิ์ศรีของตัวเอง ปกป้องทั้งทุกอย่างในตัวเองของคุณเลย และเพื่อ เพื่อเติบโตสู่ความสำเร็จแบบ แบบที่คุณ แบบที่คุณวางแผนหรือว่าแบบที่คุณรู้สึก ชาวราศีธนูทำไม ขอ ทำไมรู้สึกแบบนี้ The Hermit สิ่งที่รู้สึก เมื่อสักครู่บอกได้เลยค่ะว่าเหมือนกับบางสิ่งที่คุณกำลังทำหรือว่าสิ่งที่คุณ จงเชื่อมั่นเชื่อมั่นในดีไซน์ของคุณ ดีไซน์ความคิดของคุณ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้ ได้ไปในหนทางที่คุณรู้สึก รู้สึกค้นหาตัวเองเจอจริงๆ คุณ คุณกำลังได้ ได้เจอในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดที่จะเจอ ได้ค้นหาได้ตามหาบางอย่างในตัวเอง อย่างที่คุณไม่คาดคิดที่จะเจอ คุณจะประสบความสำเร็จ จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานตำแหน่ง หรือว่า สอบแข่งขัน หรือ ความสามารถ หรือว่า personal ของคุณ คือคุณวุฒิวัยวุฒิระดับอาจารย์เลยทีเดียว ระดับอาจารย์การ เอ่อ เหมือนกับว่า ได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้ จบนะคะ เป็นระดับด็อกเตอร์ หรือว่าได้มีระดับปริญญาโทเลยทีเดียว ถ้ามัน มัน มันได้ยินแบบนั้นเหมือนกับว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังวางแผนในชีวิตอยู่ เพราะว่าตัวตนของคุณคือการ create การเข้าใกล้นะคะ ตัวเอง คือคุณมีการเรียนรู้กับตัวเอง คุณมี energy บางสิ่งบางอย่างที่พิเศษ แล้วก็พิเศษมากๆ เพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ที่คุณกำลังคิด กำลังรู้สึก กำลังวางแผน คุณลงมือทำให้ได้ คุณสู้ให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การความสำเร็จ การโยกย้าย ยิ่งคุณรู้สึกว่าอยากผลักดันตัวเองเข้าสู่การ การเรียนต่อต่างประเทศ การลงทุนต่างประเทศ การทำธุรกิจ หรือว่าการ เอ่อ ทำอะไรเพิ่มเติมต่อยอดในตัวเอง ก็จะทำให้คุณเป็นระดับผู้นำนะคะ ระดับกิจการ หรือว่าเป็นระดับอาจารย์ หรือว่าจบสูงขึ้นไป ก็คือเหมือนกับมีการพัฒนาคุณวุฒิวัยวุฒิที่ต่อยอดไปแบบนั้นเลยทีเดียว แล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังค้นหาจริงๆ มัน มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ต่อยอดในความฝันของคุณได้จริงๆนะคะ เหมือนกับคุณ คุณประสบความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อที่ประสบความสำเร็จจริงๆ และเป็นความสำเร็จที่คุณ คุณรู้สึก แล้วความสำเร็จนั้นออกมาจาก จากสิ่งที่คุณมีจริงๆ แล้วคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะคะ ก้าวเข้าสู่ความ ความสุขในชีวิต สู่ความยั่งยืน Nine of Pentacles Nine of Swords แต่ คุณจะต้องรู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคิดเยอะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดมาก คุณจะต้องจัดการตัวเองให้ได้ เพราะธรรมชาติจะฮีลใจคุณ เสียงเพลงธรรมชาติจะฮีลใจคุณ อะไรบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือความกังวล ความคิดมาก ความคิดเยอะ แล้วก็เรื่องสุขภาพให้คุณต้องระวังสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เชื่อมั่นว่าในใจของคุณไม่เชื่อใจและไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เวลาที่กำลังเจออะไรก็ตาม อย่างที่พูดไปว่าให้เฉลียวใจนะคะ ในบางสิ่งให้ให้ดี แล้วก็จงมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่คุณทำ เป้าหมายกับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ได้ยากเลย แล้วก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะคุณมีความ มีการวางแผน มีความมุ่งมั่นและมั่นใจมากๆ ขอให้คุณมุ่งมั่น มั่นใจในการวางแผนที่จะเดินต่อไปแบบสำเร็จให้ได้ Nine of Pentacles บอกเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณรอ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนในตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน รื่นเริงมีความสุขเดินทางท่องเที่ยว แต่มันอาจจะมีจุดหนึ่งในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตระหนักหรือว่าเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง แล้วก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในเรื่องของการงาน เอางานของตัวเอง งานของคุณบางอย่างค่ะต่อยอด คุณอาจจะมีงานหลักอยู่แล้ว แต่ว่าคุณสามารถที่ใช้ความรู้ความสามารถคุณวุฒิวัยวุฒิของคุณต่อยอดรับจ็อบอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ทำให้คุณมี ทำให้คุณเดินสู่ความ สู่การเงิน สู่ความร่ำรวย สู่ความมั่งคั่งในชีวิตเลยจริงๆ ด้วย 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 ด้วยบางอย่างที่คุณ ที่คุณมีนะคะ ด้วยความแตกต่างบางอย่างในตัวตนของคุณ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคกังวลหรืออะไรก็ตามแต่นั้นนะคะ คลายตัวเองด้วยธรรมชาติ คุณอาจจะต้องทำ ต้องการธรรมชาติมากขึ้น ต้องการอะไรบางอย่างในตัวเองมากขึ้น ต้องการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง โดยที่แบบ โดยที่ The Moon โดยที่ตัวคุณเองอาจจะต้อง นำตัวเองเข้าไปสู่โหมดของ การพักผ่อน การหาเวลาให้กับตัวเอง การดูแลอะไรบางสิ่งอย่างใส่ใจกับตัวเองให้มากขึ้น หรือการที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกยุ่ง คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกคิดเยอะ ขอให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกนั้นน่ะ กำลังที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนนะ ไม่ทำให้คุณเบื่อนะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกเซ็งนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ และหาคำตอบอะไรบางอย่างในใจ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งนั้น The Moon คุณ เป็นพลังที่มีความมีเสน่ห์มาก คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณที่คุณรับรู้อะไรบางอย่างได้ อะไรที่คุณกังวล อะไรที่คุณคิดมาก ถ้าคุณแบบ สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ขอให้คุณทิ้งคำถามอะไรไว้ในใจ ขอให้คุณถามแองเจิลหรือนางฟ้าของคุณ ประจำตัวของคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งสิ่งนั้น Queen of Cups พลังงานแห่งสายน้ำความรู้สึกอบอุ่น Six Sense สัญชาตญาณของคุณนะคะกำลังที่จะทำให้คุณได้รู้สึกสัมผัสกับความสำเร็จในชีวิต Divine Feminine ในตัวตนของคุณรับรู้รู้สึกถึงพลังงานคู่ The Lovers พลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีคู่ชีวิต คุณมีคู่รัก คุณมีคู่ของคุณ แต่คู่ของคุณอาจจะมา คู่แท้คู่ชีวิตจริง ๆ ความรักที่เป็นความรักโรแมนติกจริง ๆ อาจจะมาหาคุณหรือว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จในความรักในช่วงที่อายุเยอะก็ตาม แต่เขาคนนั้นจะมา แต่บางทีบางครั้งบางสิ่งบางอย่างในตัวเองที่คุณรู้สึกเชื่อมั่น ขอให้คุณมั่นใจว่าในระหว่างทางที่คุณเจอ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะโฟกัสงานโฟกัสอะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จก่อนก่อนที่คุณได้พบเจอเนื้อคู่ของเนื้อคู่จริง ๆ ของคุณก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่า คุณ คุณมีความพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ เหมือนคุณ คุณเป็นคนที่ ไม่ท้อแล้วก็ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย ๆ และ intuition บางสิ่งบางอย่างของคุณเชื่อมโยงความรักคนรักของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว เชื่อว่าความรักของคุณเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ เป็นความรักที่ที่โรแมนติกมากๆ เป็นความรักที่ ที่มีความผูกพันนะคะ ไม่ว่าไกลไม่ว่าอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน The Lovers เขาคนนั้นจะมาหาคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำ ธาตุดิน Queen of Cups จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น เพราะว่ามันกำลังจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณโฟกัสอะมันจะสำเร็จ พอสำเร็จปุ๊บบางอย่างในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรที่คุณคิดมากคุณกังวล หรือว่ามันมีอะไรที่อยู่เดิมๆนิ่งๆ เหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกเริ่มแบบ ไม่มี passion ในตัวเองแล้ว คุณจงหา passion ในตัวเอง คุณจงหา passion หาความสุข หาทำสปาหรือว่าออกเดินทางนะคะ ใกล้ๆ หรือว่าเข้าไปสู่ธรรมชาติ โหมดธรรมชาติ จะทำให้คุณมีความสุข มาก ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ connect กับความเป็นธรรมชาติ จะทำให้คุณได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ ขอคำตอบพลังงานของชาวราศีธนูค่ะ Perfect timing สวยงามมาก Say yes ค่ะ สิ่งที่คุณคิดถึง สิ่งที่คุณรอคอยกำลังประสบความสำเร็จ บอกได้เลยค่ะว่า การงานการเงินสุขภาพ หรือว่าการงานการเงินความรัก สิ่งที่คุณมุ่งหวังจะจะเกิดขึ้น ขอตอนนี้คุณรู้สึกว่าอะไรที่มันกำลังเจอในระหว่างทาง ขอให้คุณเฉลียวใจ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในเป้าหมาย เชื่อมั่นในความฝันของคุณ และความสามารถความโดดเด่นของคุณ เอกลักษณ์ของคุณค่ะ จะนำพาให้คุณ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง แล้วก็บางสิ่ง คุณอย่างที่บอกไปว่าความสำเร็จมันอาจจะมาก่อนความรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ เชื่อว่า intuition ของคุณนะสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ เวลามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในช่วง perfect timing ของชีวิต และสิ่งที่คุณพยายามไม่สูญเปล่าค่ะ มันจะได้มาอย่างภาคภูมิใจมากๆ กับเกียรติยศชื่อเสียง เงินทอง แล้วก็ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ